สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มวิจัยของพี่ๆนะคะ จะมาให้ความรู้น้องๆในเรื่อง Collocation ปกติเรื่องนี้น้องๆคงไม่คุ้นหรืออาจไม่เคยเจอ วันนี้พี่ๆมีคำตอบมาให้ค่ะ Collocation คืออะไร Collocation นะคะ คือคำหรือกลุ่มคำที่ต้องใช้ร่วมกันเสมอ หรือภาษาทางพจนานุกรมนะคะ ให้ความหมายภาษาไทยไว้ว่าคำปรากฏร่วม วันนี้นะคะ พี่มีตัวอย่างคำสองคำมาให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ คำว่าลมแรงนะคะ เราจะใช้คำว่า strong คู่กับคำว่า wind เสมอ ไม่สามารถใช้คำว่า heavy wind ได้ แต่คำว่า heavy เนี่ยน้องๆสามารถใช้กับคำว่า rain ได้นะคะ ซึ่ง heavy rain จะแปลได้ว่าฝนตกหนักนั่นเอง ถ้าเราใช้ collocation ผิดจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใช้กลุ่มคำผิดนะคะ จะทำให้รู้สึกว่ากลุ่มคำนี้ทำให้ความหมายของประโยคแปลกไป เช่น fast food ไม่สามารถใช้คำว่า quick food แทนได้ สำหรับตามหลักแล้วนะคะ quick และ fast มีความหมายเหมือนกัน คือแปลว่าเร็ว แต่ถ้าน้องๆใช้ quick food จะทำให้ความหมายของ fast food แปลกไป เพราะปกติแล้วเจ้าของภาษาจะใช้ fast food มากกว่าค่ะ Collocation แบ่งออกเป็นสองประเภทตามทฤษฎีของเลวิสในปี สองพัน ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะคือคำปรากฏร่วมเชิงคำศัพท์ โดยแบ่งออกเป็น หก ชนิดย่อยๆ ค่ะ ชนิดที่หนึ่ง adjective บวก noun ชนิดที่สอง verb บวก noun ชนิดที่สาม noun บวก noun ชนิดที่สี่ verb บวก adverb ชนิดที่ห้า adverb บวก adjective และชนิดที่หก noun บวก verb ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์และตัวอย่างประโยคในแต่ละชนิดกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ adjective บวก noun ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น bright light แปลว่าแสงสว่าง heavy rain แปลว่าฝนตกหนัก strong wind แปลว่าลมแรง ยกตัวอย่างประโยคเช่น A heavy rain began to fall ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองค่ะ ได้แก่ verb บวก noun ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น submit a report แปลว่าส่งรายงาน commit suicide ฆ่าตัวตาย add information แปลว่าข้อมูลเพิ่มเติม ยกตัวอย่างคำยกตัวอย่างประโยคเช่น He will commit suicide if he can see his son.
ต่อมาตัวอย่างที่สามนะคะคือ noun บวก noun ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น radio station สถานีวิทยุ package holiday แพ็กเกจวันหยุด liquor license ใบอนุญาตสุรา ยกตัวอย่างประโยคเช่น The radio station came back on the air shortly after the storm. ต่อไปนะคะคือประเภทที่สี่ verb บวก adverb ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น examine thoroughly ตรวจสอบอย่างละเอียด discuss calmly พูดคุยแบบใจเย็น behave differently ทำตัวแตกต่าง ยกตัวอย่างประโยคเช่น Bipolar man will behave differently with everyone and you can never be sure of them. ประเภทที่ห้านะคะ ได้แก่ adverb บวก adjective ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น extremely inconvenient แปลว่าไม่สะดวกมากๆ completely satisfied พอใจอย่างมาก highly successful แปลว่าประสบความสำเร็จในระดับสูงสุด ยกตัวอย่างประโยคเช่น We want you to be completely satisfied with your purchase. ต่อไปประเภทสุดท้ายประเภทที่หกนะคะ ได้แก่ noun บวก verb ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น the fog closed in แปลว่าหมอกปกคลุม light shines แปลว่าแสงส่อง A bomb exploded แปลว่าระเบิดปะทุ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The light shines only their production committee จบไปแล้วนะคะสำหรับคำปรากฏร่วมเชิงคำศัพท์นะคะ ต่อไปจะเป็นคำปรากฏร่วมเชิงไวยากรณ์ คำปรากฏร่วมเชิงไวยากรณ์ ได้จากการรวมกันของคำเนื้อหาและคำหน้าที่ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า function words ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคำบุพบท โดยแบ่งออกเป็น สาม ชนิดคือ adjective บวก preposition verb บวก preposition และ noun บวก preposition เรามาอยู่ตัวอย่างคำศัพท์ของประเภทที่หนึ่งกันค่ะ คือ adjective บวก preposition ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น aware of แปลว่าตระหนักถึง และ safe from attack ปลอดภัยจากการถูกจู่โจมหรือทำร้าย ต่อไปนะคะ ประเภทที่สอง คือ verb บวก preposition ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น step into แปลว่าก้าวเข้าสู่ และ choose between two things แปลว่าเลือกระหว่างสิ่งของสองสิ่ง ต่อไปคือประเภทสุดท้ายนะคะ คือ noun บวก preposition ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น Emphasis on แปลว่าเน้น และ the light from the window แปลว่าแสงจากหน้าต่าง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำปรากฏร่วมเชิงไวยากรณ์ ต่อไปนะคะ พี่จะพาน้องๆไปดู collocation ที่เราใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันกันค่ะ โดยนี้นะคะพี่ได้จำแนกออกมาเป็น สี่ ประเภท คือ collocations with make, collocations with do, collocations with have และ collocations with take เรามาดูตัวอย่างประเภทแรกกันเลยนะคะ คือคำว่า make ยกตัวอย่างเช่น make room เคลียร์พื้นที่ make money ทำงานหาเงิน make noise ทำเสียงดัง และ make a cup of coffee, make a cup of tea แปลว่าชงกาแฟหรือชงชาค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีตัวอย่างคำศัพท์มากมายให้น้องๆได้เรียนรู้กันเลยในหน้านี้นะคะ ต่อไปเราไปดูประเภทที่สองกันเลยค่ะ ประเภทที่สองคือคำว่า do ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น do a chore ทำงานบ้าน do your best ทำให้ดีที่สุด do nothing ขี้เกียจหรือไม่เอาถ่าน do the shopping ซื้อของ และตามนี้เลยค่ะน้องๆค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่สามคือคำว่า have ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น have a drink ดื่มเครื่องดื่ม have a good time ขอให้มีช่วงเวลาที่ดี have a haircut ตัดผม have a holiday มีวันหยุดพักผ่อน และตัวอย่างดังนี้เลยค่ะต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำสุดท้ายกันค่ะ คำสุดท้ายของ collocations ที่ใช้กันบ่อยๆในชีวิตประจำวันคือคำว่า take ยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น take a break แปลว่าหยุดพัก take a chance เสี่ยงดูหรือลองทำบางอย่าง take a look มองหรือตรวจดู take a rest พักผ่อน และตัวอย่างดังนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคำศัพท์ และตัวอย่างประโยคชนิดต่างๆ ที่พี่ได้หามาให้น้องๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ยังมี collocation อีกเยอะมากเลยนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งเจ้าของภาษาเองและผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษ การจำ collocation และนำไปใช้จริง จะช่วยให้การเรียนภาษาอังกฤษของน้องๆ ได้ผลดีขึ้น เพราะถ้านำไปใช้จริงจะทำให้เราจำได้ว่าคำศัพท์คำไหนจะต้องใช้คู่คำศัพท์คำไหน สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆหวังว่าน้องๆ คงเข้าใจคำปรากฏร่วมหรือ collocation เพิ่มมากขึ้นนะคะ และหวังว่าน้องๆ จะนำกลุ่มคำศัพท์คำปรากฏร่วมในภาษาอังกฤษ ไปใช้และเรียนรู้หาคำศัพท์คำปรากฏร่วมเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมนะคะว่า practice makes perfect อย่าลืมทำ post-test ให้ได้คะแนนเยอะๆกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ